สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่ Anatomy Society อี พี ที่สอง หรือว่าการเรียนพลศึกษาในสัปดาห์ที่สองนะครับ นอกจากนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการทดสอบสมรรถภาพทางกายแล้วเนี่ย นักเรียนยังจะต้องรู้ถึงระบบกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย การทำงานของร่างกายหรือว่ามีระบบกล้ามเนื้อใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับทักษะกีฬาแล้วใช้ประโยชน์อย่างไง การทำงานทำอย่างไรและมีแบบฝึกอย่างไรบ้าง ไปดูเลยครับ สำหรับในบทเรียนสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของ Muscle Endurance หรือว่าความทนทานของกล้ามเนื้อ หรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเอง ในเรื่องนี้เราจะโฟกัสไปที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ก็เรียกง่ายๆก็คือการซิทอัพนั่นเองที่ทำให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือที่ผู้ชายเรียกว่าซิกแพคนะครับ ใครที่กำลังอยากมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่พัฒนามากขึ้น หรือว่าใครที่อยากลดไขมันนะครับ ในช่วงของการเป็นวัยรุ่นเนี่ย เรื่องนี้จะมีประโยชน์อย่างมากนะครับ ขอให้ตั้งใจฟังแล้วก็สามารถนำไปฝึกที่บ้านได้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ก็ต้องรู้จุดประสงค์ในการเรียนรู้ก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายของความทนทานของกล้ามเนื้อได้ ข้อที่สอง นักเรียนบอกความสัมพันธ์ของความทนทานของกล้ามเนื้อได้ ข้อที่สาม นักเรียนสามารถบอกระบบกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับหน้าท้องได้ ข้อที่สี่ นักเรียนบอกกระบวนการการทำงานของระบบกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ และข้อที่ห้า นักเรียนสามารถปฏิบัติการทดสอบไปตามขั้นตอนได้ สำหรับเนื้อหาในบทที่สอง หรือว่าวีคที่สองนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสี่หัวเรื่องใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของระบบความทนทานของกล้ามเนื้อ ข้อที่สอง ระบบกล้ามเนื้อหน้าท้อง ข้อที่สาม การทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้อง และข้อที่สี่ การฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อหน้าท้อง สมรรถภาพทางกายนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ Muscle Endurance นะครับ ความหมายก็คือความสามารถในการหดตัวของกลุ่มกล้ามเนื้อที่ซ้ำๆกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กล่าวง่ายๆก็คือหากเราต้องการที่จะยกน้ำหนักหรือว่าออกกำลังกายอย่างหนักและต่อเนื่องนะครับ ภายในระยะเวลาหนึ่ง เช่น ไม่เพียงแต่ที่เราจะยกน้ำหนักนะครับ แต่เราจะต้องเพิ่มระยะเวลาในการยกน้ำหนักให้มากขึ้น หรือว่าเป็นการทำซ้ำๆนั่นเองครับ การจัดหมวดหมู่ของการทนทานของกล้ามเนื้อนะครับ แบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง Continue tension คือการที่กล้ามเนื้อหดตัวหรือเกร็งอย่างต่อเนื่องแบบมีจังหวะ ยกตัวอย่างเช่น กีฬาปีนเขา และก็กีฬาเวทเทรนนิ่ง สอง ก็คือ repetitive dynamic contraction คือการที่กล้ามเนื้อมีการทำงานหรือหดตัวซ้ำๆด้วยความเร็ว ยกตัวอย่างเช่น กีฬาวิ่ง และพายเรือ หรือแม้กระทั่งการว่ายน้ำ สาม Prolonged intense contraction คือการที่กล้ามเนื้อนะครับ ทำงานเป็นเวลานานๆ แต่มีช่วงหยุดพัก ยกตัวอย่างเช่น กีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล ฟุตซอล แฮนด์บอล บาสเกตบอล และแบดมินตันครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของระบบกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือที่เราเรียกว่า ซิกแพค นะครับทำหน้าที่เป็นตัวช่วยพยุงแกนกลางลำตัวให้ตรง สร้างความสมดุลของร่างกายตั้งแต่บริเวณสะโพกหลังจนไปถึงหัวไหล่ ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อมัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง และเพิ่มประสิทธิภาพขณะเล่นกีฬา โดยเฉพาะนักกีฬาที่ใช้การเคลื่อนไหวมากๆ เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มของ Rectus Abdominis และ Internal Oblique นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือมีชื่อเรียกว่า Rectus Abdominis คำว่า Rectus หมายถึงเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับ ที่ขนานกับแนวแกนกลางของลำตัว ส่วน Abdominis หมายถึง ช่องท้องนะครับ บริเวณแกนกลางของลำตัว เป็นกล้ามเนื้อที่มีลักษณะแบนยาวนะครับ แบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ขนานกับแนวแกนกลางของลำตัว บริเวณกลางหน้าท้องจะมีหน้าที่ในการพยุงแกนกลางของลำตัวให้ตรง และช่วยในการงอตัว กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ จะถูกคั่นด้วยเส้นเอ็นแนวขวางทำให้เห็นเป็นร่องที่แต่ละคนเรียกว่าซิกแพคนั่นเอง แต่ละคนอาจจะมีเป็นสี่ลูก หกลูก หรือแปดลูก ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของแต่ละคนนะครับ ข้อที่สองก็คือจะมีจุดเกาะต้นอยู่ที่บริเวณหัวเหน่าหรือเรียกว่า pubis และจุดเกาะปลายอยู่ที่บริเวณหน้าอกที่เรียกว่า sternum ลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อชนิดนี้ก็คือการงอตัวที่เรียกว่า spinal flexion สามารถที่จะงอตัวจากหน้าอกลงไป หรือว่าจะงอตัวจากการพับขาขึ้นมาหาหน้าอกก็ได้ครับ ส่วนประกอบของกล้ามเนื้อหน้าท้องในส่วนที่สองเรียกว่า external oblique นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านข้างของกล้ามเนื้อหน้าท้อง มีลักษณะเส้นใยกล้ามเนื้อเฉียงกับแนวแกนกลางของลำตัว จะอยู่ด้านข้างของลำตัวนะครับ ทั้งสองข้าง ทั้งด้านในและก็ด้านนอกของร่างกาย มีหน้าที่ในการหมุนตัวนะครับ ไปด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี body fat ที่ต่ำหรือว่ามีไขมันที่ต่ำเนี่ย เราสามารถที่จะเห็นกล้ามเนื้อส่วนนี้ได้อย่างชัดเจน ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเรามีไขมันที่สูง เราก็จะไม่เห็นกล้ามเนื้อในส่วนนี้นะครับ มีจุดเกาะนะครับอยู่ที่เดียวกับบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้อง มีลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อก็คือการหมุนตัว การบิดตัว หรือเรียกว่า spinal rotation โดยสามารถที่จะบิดตัวไปด้านซ้ายและด้านขวา ยังเป็นส่วนสำคัญในการออกกำลังกายมาก ไม่ว่าจะเป็นการหมุนตัว การเปลี่ยนทิศทาง จนไปถึงการเคลื่อนที่ในการเล่นกีฬาแต่ละชนิดครับ เรื่องที่สี่จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับท่าออกกำลังกายนะครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งในการแนะนำท่าออกกำลังกายครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพื่อให้เกิดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ นักเรียนสามารถฝึกนะครับได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะครับ ไปดูเลยครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ซิทอัพ หรือว่าครันช์นะครับ วิธีปฏิบัติก็คือให้นอนขนานกับพื้น พร้อมกับตั้งเข่าขึ้น ยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยนะครับ อย่าให้แตะกับพื้น มือทั้งสองข้างประคองไว้ด้านหลังใบหูนะครับ ยกลำตัวขึ้นพร้อมกับงอเข้าหาส่วนล่างของร่างกาย ให้รู้สึกว่าหน้าท้องนะครับ พับเข้าหากันนะครับ เมื่อลำตัวยกขึ้นให้เกร็งหน้าท้องและค่อยๆกลับสู่ท่าเดิม ปฏิบัติหรือว่าทำอย่างนี้เป็นเซตๆนะครับ เซตละ สิบห้า ครั้งจำนวน สาม เซตครับ ท่าที่สองเรียกว่า reverse crunch นะครับ วิธีปฏิบัติให้นอนขนานกับพื้นนะครับ ศีรษะและแขนแนบชิดกับพื้น ยกขาตั้งฉากขึ้นกับลำตัวตามรูปนะครับ พับขามาหาหน้าท้องพร้อมกับเกร็งหน้าท้องอยู่เสมอ แล้วกลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำเป็นเซตๆเหมือนเดิมนะครับ เซตละ สิบห้า ครั้งจำนวน สาม เซตครับ ท่าที่สามเรียกว่า sitting twist นะครับ วิธีปฏิบัติก็คือนั่งลงกับพื้น เอนตัวไปด้านหลัง สี่สิบห้า องศา ตั้งเข่าขึ้น ส้นเท้าชิดกับพื้นนะครับ หาอุปกรณ์เสริมนะครับ สามารถหาสิ่งของใดก็ได้ทดแทนนะครับ สลับสิ่งของจากซ้ายไปขวานะครับ ตามรูป โดยเอนตัวไปด้านหลังอยู่เสมอ พร้อมกับเกร็งหน้าท้องนะครับ ปฏิบัติ สาม เซต เซตละ หนึ่ง นาที ท่าที่สี่เรียกว่า plank หรือว่า planking นั่นเอง วิธีปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียนนอนคว่ำลงกับพื้น ยกลำตัวขึ้น และใช้ศอกหรือว่าท่อนแขนวางกับพื้น เพื่อเป็นการรับน้ำหนัก ลำตัวเป็นแนวตรงตามรูป พร้อมกับเกร็งหน้าท้องไว้เสมอ ปฏิบัติแบบนี้ สาม เซตนะครับ เซตละ หนึ่ง นาที และท่าสุดท้ายนะครับ เรียกว่า Spider-Man Plank วิธีปฏิบัติก็คือ นอนคว่ำลงกับพื้น ยกลำตัวขึ้น และใช้ศอกหรือว่าท่อนแขนวางกับพื้นเพื่อรับน้ำหนัก ลำตัวเป็นแนวตรงตามกับรูป และเกร็งท้องไว้อยู่เสมอ ดันเข่าขึ้นมาส่วนบนของร่างกายหรือว่าบริเวณศอก สลับกันซ้ายขวานะครับ จับเวลาครั้งละ สาม เซต เซตละ หนึ่ง นาที เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะมีท่าเพื่อออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถนำไปฝึกใช้ได้นะครับ สรุปเนื้อหาในสัปดาห์ที่สองนะครับ หนึ่งก็คือไม่ว่านักเรียนจะออกกำลังกายหนักหรือเบานะครับ ก็ขอให้อบอุ่นร่างกายให้ร่างกายพร้อมอยู่สม่ำเสมอนะครับ และหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ คลายกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับ สอง ก็คือร่างกายของเรานะครับ ต้องใช้กล้ามเนื้อในการดำเนินชีวิต และการทำกิจกรรมทางกายเป็นอย่างมาก ฉะนั้นต้องศึกษากลไกการทำงานของกล้ามเนื้อให้ดี เพื่อที่จะได้พัฒนาได้ถูกจุด และป้องกันอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ ข้อที่สามก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายมาก ไม่ว่าจะเป็นการงอตัวหรือหมุนตัวนะครับ ก็ยังช่วยในการพยุงแกนกลางของลำตัวได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีไขมันจำนวนมากนะครับ หน้าท้องก็จะกลายเป็นที่กักเก็บไขมันได้เหมือนกัน สุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่คือการเฝ้าระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ หนึ่งนะครับ ให้เรียนนะครับ ล้างมืออย่างบ่อยครั้ง สอง สวมหน้ากากอนามัยนะครับ สาม รักษาระยะห่างหากจำเป็นที่ต้องออกไปที่อื่นนะครับ และ สี่ ควรมีการเช็คอินเช็คเอาท์หลังจากใช้บริการของห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้านะครับ และสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับ
I don't care unless you got you, say baby I love you. Tell me.